สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงที่ดิการแบรนด์แอมบาสเดอร์มาติดตามผลการทำงานของ3 l เกล r อเวอร์แพสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์นะครับเวอร์แพนนะครับอะมิโนและเวอร์แพนไคโตสารสูตรออริโกแซคคาไใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดิน ตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเล็กที่47ครับหมู่4บ้านวังหินตำบลวังตโนดอำเภอนายแย่อาําจังหวัดจันทบุรีที่นี่เจ้าของสวนครับอายุน้อยร้อยล้านก็ว่าได้เพราะเขานั้นรับกิจการมาจากคุณพ่อคุณพ่อนั้นเมื่อก่อนนี้เขาปลูกเงาะร่วมกับทุเรียนในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีต้นทุเรียนอยู่กับเงาะพอเอาเงาะออกต้นทุเรียนก็โสมเขาบอกว่าคุณพ่อก็ใช้คู่หมูมหัศจรรย์มาตั้งแต่นั้นนะครับเป็นระยะเวลา6ปี พอเขาเข้ามาดูแลระยะหลังปรากฏว่าโอ้โหถูกใจกับคู่หูมหัศจรรย์มากพอมาถึงเวลาที่เป็นสูตรนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่เขาบอกว่าโอ้โหูยิ่งทําให้เห็นว่ามันเกิดการติดดอกออกผลอย่างงดงามเขาบอกว่าปีนี้นะครับทุเรียนอายุ10ปีของเขา200กว่าต้นไม่แน่นะครับถึง30กว่าตันเป็นอย่างน้อย เป็นอย่างไรครับมาพบกับเจ้าของสวนนะครับและหญิงทิ่ติการครับแบรนด์แอมบาสเดอร์สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะครับผมฐานะเจ้าของสวนช่วยบอกชื่อเสียงเลกนามด้วยครับครับผมเดโชเซนโลิตครับเพชรครับโอ้เพชรคือชื่อเล่นครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เพชรนะครับในฐานะว่าเวลาเราเรียกคนที่เป็นคนหนุ่มจะเรียกว่าพี่นะครับแบรนด์แอมบาสเดอร์ครับเดียนครับ สวัสดีค่ะหญิงทีท่ิการนะคะในฐานะแบนด์แอมบบสเดอร์นะคะวันนี้หญิงที่ทิการพามาชมสวนของคุณเพชรนะคะ,อ,ะอยากจะถามคุณเพชรนะคะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ใช้คู่หูมาจ,จั์สูตรดั้งเดิมอยู่แล้วแล้วก็มาใช้สูตรใหม่เนี่ยได้ประมาณสักกี่เดือนได้ลรวคะก็ประมาณ3เดือนครับประมาณตั้งแต่เดือน แล้วหลังจากที่ได้ใช้สูตรใหม่ของเรานะคะความเปลี่ยนแปลงที่พี่เพชรเนี่ยมองเห็นในทุกๆมิติเป็นอย่างไรบ้างคะก็ดีขึ้นครับออกดอกดีขึ้นก็ใบก็โอเคดีคดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมในทุกๆด้านเลยนะคะคพูดน้อยต่อยหนักคนหนุ่มใหม่ยอย่างนี้ครับเพราะว่าสิ่งสําคัญอะตอนนั้นผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่เพชรตอนที่เห็นว่าที่นี่เคยปลูกอะไรมาก่อนและทําอย่างไร ตอนที่คุณพ่อเขาก่อนจะส่งมอไปเรานะครับพี่เพชรครับก็เคยปลูกงาะมาก่อนครับแล้วก็มันจะอยู่คู่กับทุเรียนครับปลูกแซมกันมารับปลูกทุเรียนจะปลูกแซมาะครับครับและหลังจากที่เงาะมันราคาไม่ดีเลยยังไงครับถึงเอางาะออกเหลือแต่ทุเรียนไว้ก็ไม่ได้ราคาไม่ดีแต่ทุเรียนราคาดีกว่าครับก็หมายความว่าสิ่งสําคัญอะไรดีกว่าเอาอันนั้นไว้ส่วนที่มันยุ่งยากวุ่นวายก็เอาออกไปพอเอาเงาะออกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนของเราครับมันก็โซมครับโ้มขึ้นส้มมาก แล้วคุณพ่อเขาไปรู้จักคู่หูมหัศจรรย์ตอนนั้นได้อย่างไรครับก็มีพี่สาวเขาใช้อยู่ครับแล้วก็นํามาใช้ครับก็สืบทอดกันมาบอกต่อกันมาว่ามันใช้แล้วเกิดการที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนั้นที่ว่าต้นโสมคือใบมันเป็นลักษณะที่เรียกเวลาเห็นได้ชัดถึงความโสมอย่างไรครับมันโสมคือเงาะมันปกมันคุมทุเรียนอยู่มันทุเรียนต้องการแสงพอเอาออกปั๊บมันก็มันก็ไม่ดีขึ้นครับเพราะว่ามันโสมยังยังโสมอยู่ ๋อค,คือถึงเอางอกออกไปแล้วซึ่งมันบังทุเรียนอยู่ทุเรียนไม่ได้รับแสงสุดท้ายแล้วความสวมก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถมาช่วยปรับปรุงฟื้นฟูได้ตอนนั้นคุณพ่อก็ใช้มาก่อนคุณเพชรได้มารับจากคุณพ่อเมื่อไหร่ครับประมาณ4ปีครับ4ปี5ปีแล้ว4ปี5ปีนะครับตอนนั้นก็เรียนอยู่ใช่ระหว่างเรียนอยู่พอร,รับมาเราก็มาใช้ตามที่คุณพ่อบอกไว้ใช่ครับและเห็นการพัฒนาของมันในเรื่องของผลผล,ผลิตเพิ่มขึ้นไหมครับ ผลผลิตดีขึ้นครับแล้วก็การเติบโตมันดีขึ้นใบมันดีขึ้นก็เรียกว่าอัตราของผลผลิตมีการเพิ่มขึ้นทุกปีใช่ครับหมายความว่าการที่ใบดีขึ้นเนี่ยเราเห็นด้วยความรู้สึกนี้คือมันเช่นว่าใบมันเขียวมันหรือว่ามันตั้งขึ้นหรือมันยังไงครับพี่เพชรช่วยอธิบายครับมันดกขึ้นครับใบมันเยอะเยอะขึ้น ดกขึ้นแล้วก็มันใบมันก็จะเขียวใหญ่เขียวใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ก็คือว่าธาตุอาหารเต็มถูกไหมครับในส่วนนี้เราปลูกกี่ปีบ้างครับเนี่ยในสายพันธุ์ต่างๆนี้พี่เพชรช่วยบอกผมสักนิดแต่ครับมีตั้งแต่5ปีไปจนถึง20กว่าปีฮะยีิกว่าปีครับมีรวมกันหมดแต่ที่เยอะสุดคืออายุประมาณ1ิปีสิบปีนี่ประมาณกี่ร้อยต้นครับประมาณ200กว่าประมาณ250ต้น2 5 0ต้นโอ้โหก็ถือว่า1ิปีเป็น ส่วนใหญ่หัวใจสําคัญของแปลงนี้ถูกไหมครับครับแต่พี่เพชรทาหลายแปลงอยู่เหมือนกันครับก็ทุกแปลงก็ใช้แบบเดียวกันเหมือนกันครับโอ้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทั้งลูกผลผลิตก็มีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับปีนี้น้องหญิงได้ถามไปแล้วนะครับว่าได้มาปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับโดย3ามเกลือเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยซึ่งมันใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเนี่ยในฐานะที่เราใช้สูตรใหม่นียตอนนั้นเอามาทําเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ใช้ทุกอย่างเลยครับทั้งใบแล้วก็กิ่งแล้วก็พ่นกิ่งในการออกดอกครับใช้ทุกอย่างอ๋อเรียกว่าพ่นใต้ท้องกิ่งเพ<ช>ื่อการออกดอกด้วยแล้วดอกมันเป็นยังไงบ้างครับดอกก็ดีขึ้นนะโอเคมันก็ออกดีออกดีครับหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นครับผมเนื่องด้วยความหนาแน่นของมันเนี่ยถ้าเราดูโดยสายตาในขนาดน,นี้นะครับความสมบูรณ์เนี่ยเราให้ความสมบูรณ์เนี่ยถ้าเต็มร้อยเนี่ยพี่เพชรให้ความสมบูรณ์ของสวนเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณ90้าสิบได้ครับโอ้โห ถือว่าก็เข้าไปอยู่ระดับที่เรียกกันว่าเกือบสูงเลยเชียวเดนะครับเกือบที่เรียกกันว่าเต็มใจของพี่เพชรเลยนะครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับพี่เพชรครับผลผลิตที่เรามองเห็นในขณะเน,นี้มันจะไปออกในเดือนไหนตอนนี้เราสัมภาษณ์กันอยู่ปลายเดือนกุมภานะครับผลผลิตของเราที่เราเห็นขนาดนี้มันจะไปเก็บเกี่ยวในเดือนไหนครับประมาณเมษาได้ประมาณเมษาหกแปดครับต้นต้นเดือนอันนี้ก็ต้องอยู่ที่สภาพอากาศว่ามันจะแบบไหนแบบไหนด้วยครับ แต่ว่าในเบือนเมษานี่แน่นอนมีนการ,รเก็บเกี่ยวประมาณเมษาครับถ้าเราไว้อย่างนี้เรามีอาหารที่สมบูรณ์อย่างนี้พี่เพชรจะไว้สักต้นหนึ่งเนี่ยอายุ10ปีเนี่ยเราปกติเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับอย่างต้นนี้ก็ประมาณ10ปีก็ประมาณ40ลูกครับต้นนี้40ลูกนะครับต่อต้นครับแล้วโดยถ้าน้ําหนักที่พี่เพชรเคยทําได้เนี่ยต่อผลเนี่ยมันสักน้าหนักเท่าไหร่ต่อผลครับ ก็ปกติก็3าถึงสโล,โล,ลครับถึงสโลต่อผลนี่มี200กว่าต้นอายุ10ปีพี่เพชรบอกว่าด้วยมั่นใจในในวัตกรรมใหม่นะครับสูตรใหม่3ามกลเวอร์แพนพี่เพชรบอกว่า40ผลเป็นอย่างต่ําแล้วที่สําคัญครับเขาบอกว่า 3, 4โลมาตรฐานนะครับ200กว่าต้นลองคูนคูนดูสิครับ โอโหถ้านับเล่นๆนะคะหญิงว่าน่าจะได้ถึง32ตันนะคะโดยอันนี้โดยคร่าวๆนะครับถ้าน้องหญิงถ้าโดยน้องหญิงที่เดินทางมาเนี่ยเป็นแบนด์แอฟเดอร์ไปหลายสวนไปเห็นหลายสวนในความรู้สึกน้องหญิงเนี่ยอยากจะบอกเขายังไงว่าสวนเนี่ยมันแตกต่างหรือมันเพิ่มเติมยังไงน้องหญิงองบอกสิครับ าในส่วนตัวของหญิงนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปดูสวนหลายๆที่นะคะแล้วก็รวมถึงที่นี่ด้วยนะคะส่วนของพี่เพชรนะคะคทําให้หญิงเนี่ยยิ่งมีความรู้สึกมั่นใจในศักยภาพของคู่หมมูมาสจันร์นะคะคว่าสามารถทําให้สวนที่เสื่อมโทรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกใบหรือว่าการติดผลนะคะมีมากขึ้นหญิงอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้บอกความมั่นใจทั้งหมดได้แต่ให้ดูจากต้นไม้ของเรา นะคะ oh. ว่าวันนี้มันออกผลออกดอกงอกงามและเพิ่มกําไรให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหน <Okay. S 1> วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรด้วยนะคะ <Okay. S 1> ที่มาการันตีในจุดนี้ <Okay. S 1> เพิ่มเติมความมั่นใจของเราเข้าไปอีกค่ะครับ okay. แล้วตอนนี้เนะี่ยที่เรามาเน้นใช้คู่หูมาจาัดจานเนี่ยนะคะมันช่วยลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหนในการทําสวนของเราคะก็ลดไปได้เยอะครับสมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ต้นทุนทั้งหมดร้อซแล้วตอนนี้ล่ะคะเหลือเท่าไหร่คะก็ประมาณลดไปเป็นครึ่งครับลดไปโอ้เมืม่อก,กี้หญิงถามว่าถ้าเราเคยใช้ทุนเป็น 100, ร้อยแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่พี่เพชรบ,บอกว่าเหลือครึ่งหนึ่งก็ประมาณ50เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันถูกลง50นั่นคือกําไร งานเข้ากับเป๋าพี่เพชรถูกต้องไม่ธรรมดานะนี่เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับพี่เพชรครับถามอีกนิดเดียวสูตรใหม่เนี่ยวิธีการใช้ของพี่เพชรเนี่ยในอัตราส่วนในการใช้หรืออะไรก็ตามทีพี่เพชรเล่าวิธีการใช้ให้ผมฟังนิดหนึ่งเถอะครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไรนะครับแล้วมันเห็นผลไวอย่างไรเล่าให้พี่น้องของผมได้ฟังด้วยเถอะครับก็ใช้ง่ายครับละลายน้ําง่ายผสมน้ําง่ายแบบใหม่ก็เข้าได้กับยาทุกอย่างไม่ไม่จับตัวเป็นตะกอน พี่เพชรก็บอกนะครับวิธีการใช้ง่ายนะครับแล้วก็เข้าได้กับสารตัวอื่นที่มาเป็นเรื่องของการกําจัดศัตรูพืชพี่เพชรครับอยากให้พี่เพชรเนี่ยนะครับได้สร้างความมั่นใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทําสวนแทนคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหสวนทุเรียนเนี่ยมันทํายากมันทําแล้วลําบากบางที ต่อเดือนเนี่ยพ่นอะไรไม่รู้จํากันไม่ได้เอามาเรียงกันนี่เต็มหน้าไปหมดอันไหนหยิบใส่ก่อนอันไหนหยิบใส่หลังนะครับางทีงงพี่เพชรสร้างความมั่นใจให้กับคนหนุ่มรุ่นใหม่ในการทําสวนทุเรียนด้วยครับก็ต้องลองใช้ครับก็ผมลองแล้วมันโอเคต้องอยากลองใช้ถึงจะรู้ครับไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดครับถ้า มีคู่หูมาัจรรย์ที่ช่วยดูแลง่ายๆใช่ไหมคะพี่เพชรครับไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะรวมถึงประหยัดต้นทุนด้วยนอกจากคู่หูมาัศจารย์แล้วนะคะมีกรดอะมิโนโลแล้วก็ไคโตซานเนาะนะคะพี่เพชรได้ลองใช้สารปรับปรุงดินตาหญิงเกษตรบ้างหรือยังคะก็ลองใช้มาบ้างครับอ่านะคะงั้นต่อไปนะคะรับรองว่าจะช่วยลดต้นทุนมากกว่านี้อีกคะ่ะถ้าใช้เป็น3มเกลือเวอร์แพนนะคะก็รวมไปถึงหญิงเกษตรด้วยนะคะยังไงฝากกับพี่เพชรรวมถึงทุกท่านที่ทําสวนอยู่ด้วยนะคะครับพี่เพชรครับถ้า พี่เพชรจะให้ความรู้สึกในเวลานี้กับคนรุ่นใหม่ที่เขามีพลังใจอยากจะทำเนี่ยอยากจะย้ำตรงไหนครับว่าคนรุ่นใหม่มีทางเลือกอย่างไรช่วยบอกอีกทีเะครับก็อยากให้ลองใช้ครับของมันต้องลองอยู่แล้วถ,ถ้าลองแล้วจะเห็นผลครับหเห็นผลแล้วก็จะโอเคกับมันเองครับนี่คือความย้ำเตือนของพี่เพชรครับที่อยากจะให้คนรุ่นใหม่ครับสองครั้งถามสองครั้งตอบเหมือนเดิมสองครั้งให้ลองใช้ ให้ลองใช้เป็นพลังใจให้กับการเกษตรที่สําคัญครับน้องหญิงครับของดีๆอย่างนี้ของดีๆอย่างนี้ตอนนี้นะคะมีของลอกเลียนแบบนะคะคต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ของที่ไม่ได้คุณภาพหรือว่ามาตรฐานต่ํานะคะก็จะไม่ได้ผล เหมือนอย่างกับส่วนของพี่เพชรอย่างนี้แหละคะ่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณอยากได้ของแท้ของดีนะคะแนะนําเลยนะคะต้องมีหญิงที่ิการมาการันตีไม่ว่าจะเป็นคู่หูมาชจันนะคะหรือว่าจะเป็น3ามเกลอเวอร์แพนนะคะรับรองนะคะว่าผล,ผลผลิตดีแน่นอนค่ะครับพลังใจของนักการเกษตรโดยเฉพาะคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับที่เข้ามาทําสวนทุเรียนต่อจากบรรพบุรุษนะครับต่อจากคุณพ่อคุณแม่หลายคนครับกังวลใจเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาหนึ่งในนั้นครับพี่เพชรได้มาขีดเส้นใต้ของความรู้สึก ของคนรุ่นใหม่ว่าสิ่งที่ใช้ต้องลองทําเพราะคนรุ่นใหม่ครับเขาทําเขารู้ด้วยตัวเองแล้วเขาจะใช้ต่อเนื่องไม่มีใครไปบอกเขาได้ไม่มีใครไปดึงนะครับหันเหความสนใจของเขาได้เขาสนใจอะไรเขาจะทําสิ่งนั้นอย่างสม่ําเสมอและต่อเนื่องความต่อเนื่องครับ เป็นสิ่งสําคัญของนักการเกษตรเพราะนั่นคือความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนและแบรนด์แอมเบซาเดอร์หญิงทิฏิการครับได้มาติดตามหนึ่งในความภูมิใจของนักการเกษตรรุ่นใหม่ที่ใช้3เกลวัวแพนสูตรใหม่และต่อไปเราจะติดตามสวนทุกสวนครับไม่ว่าคนหนุ่มคนสาวคนเท่าคนแก่ที่เป็นนักการเกษตรที่หัวใจทองคําทั้งหลายเราจะไปดูคุณว่าคุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมของไทยหรือย,อยังวันนี้เราทั้ง3ขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้า เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ